สี่ค่ะ เชิญหมายเลข บี หนึ่ง หก สี่ ที่ช่องหกค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะก็สิไปยามพี่น้องอยู่ทางฝั่งพุ้นนะคะใกล้ๆบ้านเฮานี่เองค่ะ นั่นก็คือปากเซค่ะ สิเป็นจั่งใดติดตามเลยค่ะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดหนังสือผ่านแดนจากฝั่งไทยแล้วนะคะเฮาก็มาโผล่อยู่วังเต่าค่ะ วันไส้กับอ้ายสมพรนะคะ สิพาไปปากเซค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะ วัดภูสะเหล่านะคะ แนมจากข้างล่างเฮาสิเห็นพระใหญ่ตั้งประดิษฐานอยู่เทิงภูนะคะ วัดเพิ่นก็งามงามค่ะ แล้วก็สิมีจุดชมวิว สามารถเห็นเมืองปากเซ ได้ ไกลทีเดียวค่ะ แล้วก็มีสะพานลาวญี่ปุ่นนำนะคะ ที่เฮาแนมเห็นนี่ค่ะ หลังจากเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะก็อยากมาย่างเลาะหาของกินค่ะ โดยต้องมาหาอาหารพื้นบ้านค่ะ ว่ามีอิหยังแหน่นะคะ แนวกินเป็นแนวใดของเพิ่นมาแล้วต้องลุยค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ตลาดหลักสิบสี่นี่นะคะ ส่วนใหญ่สิเป็นปลาค่ะ ปลามาจากแม่น้ำของนั่นเองค่ะ ปลาสดๆจากธรรมชาติเลยค่ะ หลายหลายกองอวกยวกอยู่
หอยค่ะ หอย หอย โอ้เยอะมาก อืมต้นกบ หวกหวก เอามีสัตว์ป่ามีแต่หวกสัตว์น้ำ มีสัตว์น้ำ โอ้หน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บ โอ้ยนี่ นี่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 เอาไปหมกเอาไปหมก เอาไปหมกค่ะพี่
เอาเอา
แมงละงำ แมงละงำแมงละงำ
รถได้เท่าไหร่
นี่ กำลังทำการต่อ แมงละงำ <laughs>
สามอันเท่าไหร่วะ
พื้นบ้านหากินยากอีหลีค่ะ อูแมงละง่ำนั่นเองค่ะ รับเช้านี้นะคะ จุดหมายปลายทางของเราก็คือปากซองค่ะ หลังจากมื้อคืนฝนตกมื้อนี้ก็เลยอากาศดีเป็นพิเศษค่ะ หลังจากไปเลาะมาเมื่อยแล้วนะคะก็มาแวะกินข้าวอยู่น้ำตกตาดเยืองค่ะ อยู่นี่เพิ่นสิตำบักหุ่งใส่บักเอิกนะคะ หน่วยสีส้มๆที่เราแนมเห็นนี่ค่ะ มันสิออกรสชาติส้มๆคือบักเขือนี่แซ่บแซ่บ
เราอยู่ที่น้ำตก น้ำตกตาดเยืองค่ะ
น้ำตกตาดเยืองแห่งนี้คงความเป็นธรรมชาติสวยงามนะคะ วิวก็สวย น้ำก็เย็นเย็นค่ะ หลังจากเลาะน้ำตกตาดเยืองตาดฟานแล้วก็ค่ำพอดี ได้เวลากลับห้องพัก มื้อนี้เราก็พักในเมืองปากเซคือเก่าค่ะ และเช้าของมื้อนี้ก็ได้เวลาอำลาพาจาก สิได้กลับบ้านเราแล้วนะคะ แต่ก่อนสิกลับบ้านเราก็ต้องแวะตลาดดาวเรือง ตลาดที่มีสินงามงาม และก็มีของฝากหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ เป็นจั่งใดคะ เสน่ห์ของเมืองปากเซ มายามใดก็ประทับใจยามนั้น ขอบคุณอ้ายน้องทางฝั่งนี้ มีโอกาสก็สิมายามใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอขอบใจหลาย สำบายดี